สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมยุทธยิ่งเจริญนะครับ จะพามาชมการไถของยันม่านะครับ ห้าสิบเอ็ดแรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นห้าสิบเอ็ดแรงครับ ไถ มีคราดพร้อมเลยครับ ไถคราดในตัวครับ อันนี้อันนี้ใบแจ็คนิ้วครับนี่ ใบพานแจ็คนิ้ว
ยี่สิบสองครับ
อ๋อยี่สิบสองครับนี่ใบพานยี่สิบสองนิ้วครับนี่ นี่ห้าหนึ่ง อี เอฟ ห้าหนึ่ง สี่ เอ็ม ยู ครับนี่ เป็นยันม่าครับนี่ ล้อหลังก็ สิบสามจุดหก ขอบยี่สิบหกนะครับ ก็จะไถไป ทางโน้นครับ นี่ครับชมการไถกันเลยครับ การไถของเจ้า ห้าสิบเอ็ดแรงยันม่านะครับ ผานหกครับ นี่ครับ ก็มีทั้งแมคโครทั้งรถไถครับทำงานใกล้กันครับ นี่ครับ ใส่ท่อเลสด้วยครับนี่ ชุดแต่งครับ นี่ครับ ก็ไถแบบ แรงๆเลยครับสาม สามคูณสามไอ้สามเก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังนะครับนี่ ระบบเกียร์ของ ยันม่านะครับ ยังไงก็ อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องยุทธยิ่งเจริญด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ได้รับชมต่อๆไปครับ งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ